สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้เจอกับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ กับวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการรวบรวมและประมวลผลข้อมูลกันนะครับ การรวบรวมแล้วก็การประมวลผลข้อมูลเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับของหน่วยที่สามครับการรวบรวมข้อมูลนะครับ หนึ่ง รวบรวมข้อมูลและประมวลผลอย่างง่าย สอง รวบรวมข้อมูลได้ถูกต้องนะครับ สาม ประมวลผลข้อมูลได้ถูกต้องนะครับ เรามาดูครับนักเรียนเห็นอะไรบ้างครับในรูปมีลูกโตๆสีเขียวเขียวอ่อนใช่ไหมครับเขียวเข้มแล้วมีเมื่อผ่าออกมา เจอสีแดง อันนี้เราเรียกว่าแตงโมนั่นเองนะครับ ภาพที่เราเห็นเป็นภาพแตงโมแล้วมีรายละเอียดอะไรบ้างครับ มันคือแตงโมนะครับ มีเปลือกเป็นลายทาง มีเนื้อสีแดงและสีดำๆนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ เมล็ดของมันใช่ไหมครับ แล้ว สิ่งที่นักเรียนบอกมาเนี่ยเป็นข้อมูลเกี่ยวกับภาพนี้ใช่ไหมครับซึ่งบอกลักษณะหรือรายละเอียดแต่ยังไม่มีข้อมูลที่เป็นตัวเลขใช่ไหมเมื่อกี้เราบอกว่าเป็นแตงโมใช่ไหมครับมี มีลายทางนะครับ เนื้อของมันสีแดงนะครับแล้วก็มีเมล็ดมีตัวเลขบ้างไหมครับไม่มีตัวเลขเลยใช่ไหมครับในคำบอกกล่าวของนักเรียนนะครับ ถ้าคุณครูมีคำถามครับ คำถามว่าจากภาพนี้นักเรียนเห็นเมล็ดแตงโมกี่เมล็ดอ้าวให้เวลานับครับ ถูกต้องครับ เมล็ดกี่เมล็ดเดี๋ยวเรามาดูนะครับเมื่อกี้มีคนตอบถูกต้องแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเมล็ดนั่นเองถูกต้องนะครับปรบมือให้นะครับสำหรับคนที่ตอบถูกนะครับ มีทั้งหมดสิบเมล็ดด้วยกันนะครับเมล็ดแตงโมนี้นะครับ ต่อไปครับคำถามต่อไป ที่เปลือกแตงโมครับนักเรียนมองเห็นลายทางที่เป็นสีเข้มกี่ลายนี้ครับลายที่ลงมาจากด้านบนลงมาด้านล่างนี่เรียกว่าลายทางนะครับลายทางที่เป็นสีเข้มกี่ลายครับสีเข้มสีเข้มคือสีเขียวเข้มครับเอาเรามานับพร้อมกันครับ อ่าครูให้เวลานับดีกว่า อ่ะมีคนตอบมาแล้วนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างนะครับเรามาดูครับนับพร้อมกันครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นับพร้อมคุณครูได้หกใช่ไหมครับแต่เราดูเฉลยครับเท่าไหร่ครับหกลายครับปรบมือให้ อ่าสำหรับคนที่ถูกต้องนะครับปรบมือให้ มาดูกันต่อครับกับคำถามแล้วที่เปลือกแตงโมนักเรียนมองเห็นลายทางลายทางอีกแล้วนะครับแต่ลายทางครั้งนี้นะครับเป็นลายทางที่เป็น สีอ่อน นะครับสีอ่อนกี่ลายสีอ่อนคือเขียวอ่อนนี่แหละครับใช่ไหมเรามานับพร้อมกันครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลายด้วยกันนะครับนับพร้อมคุณครูห้าลายถูกต้องไหมครับห้าลาย ถูกต้องนะครับ โอเคปรบมือให้นะครับสำหรับคนที่ตอบถูกนะครับเก่งมากเลยสำหรับคนที่ตอบผิด ให้นี้ไปนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เราค่อยมา แก้ตัวใหม่กันได้นะครับ เมื่อแก้ตัวใหม่ได้เดี๋ยวเราจะตอบถูกต้องและก็ได้ยินเสียงปรบมือนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ ข้อมูลที่เป็นตัวเลขนี้นะครับเมื่อกี้มีอะไรบ้างครับลายทางที่เป็นสีเขียวเข้ม กี่ลายครับ กี่ลายละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลายใช่ไหมครับ แล้วก็ลายทางที่เป็นเขียวอ่อนนะครับกี่ลายครับ ห้าลายใช่ไหมครับแล้วจำนวนเมล็ดของแตงโมเรานับได้เท่าไหร่ครับสิบเมล็ดใช่ไหมครับนั่นคือ ข้อมูลเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลตัวเลขนะครับเราจะเรียกข้อมูลนั้นว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ ซึ่งจะบอกจำนวนของสิ่งต่างๆเช่นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามมีจำนวนกี่คนอ่านักเรียนก็ตอบคุณครูมานะครับนั่นคือเป็นข้อมูลตัวเลขซึ่งเป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ คราวนี้ครับเรามาดูกิจกรรมที่เรา จะทำร่วมกันนะครับซึ่งด้วยอยู่ในช่วงนี้นะครับปิด ภาคเรียนนะครับคุณครูได้ ทำ แบบ ไม่ใช่แบบสำรวจนะครับสถิตินะครับ ขึ้นมานะครับโดยใช้ตัวนี้นะครับสถิติช่องนี้นะครับจากข้อมูลในตารางข้างต้นให้นักเรียนเขียนตอบคำถาม ต่อไปนี้นะครับ ข้อมูลข้างต้นตัวนี้นะครับก็คือมีชั้นป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ให้ใช้ข้อมูลตัวนี้นะครับในการทำ กิจกรรมใบงานใน สำหรับวันนี้นะครับผู้ชายสิบแปดคนผู้หญิงสิบหกคนป สอง ผู้ชายเท่าไหร่ครับสิบสามผู้หญิงเท่าไหร่ครับสิบสองป สาม สิบหก คนเป็นผู้ชายสิบห้าคนเป็นผู้หญิงป สี่ ผู้ชายสิบสองคนผู้หญิงสิบสี่คนป ห้า ผู้ชายสิบเจ็ดคนผู้หญิง สิบเอ็ดคนป หก ผู้ชายสิบห้าคนผู้หญิงสิบสี่คน นักเรียนหาจำนวนรวมให้ครูด้วยครับวิธีหาจำนวนรวมของ นักเรียนแต่ละชั้นทำยังไงครับก็เอาจำนวนของผู้หญิงบวกกับ ของจำนวนของผู้ชายบวกกับจำนวนของผู้หญิงรวมกันได้เท่าไหร่นะครับแล้วช่องนี้นะครับเป็นจำนวนนักเรียนที่ขาดเรียนป หนึ่ง ขาดสองคนนะครับป สอง ขาดหนึ่งคนป สาม มาครบหมดเลยนะครับไม่มีขาดเลยป สี่ ขาดหนึ่งคนป ห้า ขาดไม่มีเหมือนกันนะครับไม่มีนักเรียนที่ขาดนะครับป หก มีหนึ่งคนนะครับแล้วให้นักเรียนหาจำนวนนักเรียนที่มาเรียนให้คุณครูด้วยครับหาอย่างไร มีคณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนิดหนึ่งนะครับเป็นยังไงนะครับก็ลองฝึกดูนะครับว่าเราจะหาข้อมูลได้ยังไงจากนั้นเมื่อเราเติมข้อมูลได้ถูกต้องแล้วนะครับจากข้อมูลในตารางข้างต้นให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งครับ จำนวนนักเรียนทั้งหมดของชั้นป สาม นักเรียนทั้งหมดป สาม มากกว่าจำนวนนักเรียนในชั้นใดบ้าง เราก็ต้องหาดูครับป สาม รวมกันแล้วกี่คนแล้วมากกว่าชั้นอื่น มีชั้นใดบ้างนะครับนี่คือคำถามข้อที่หนึ่ง คำถามข้อที่สองนะครับ จำนวนนักเรียนชายชั้นป สี่ ชายป สี่ สิบสองคนน้อยกว่าจำนวนนักเรียนชายใดบ้าง ชายสิบสองคนน้อยกว่าจำนวนนักเรียนชายใดบ้าง มีไหม ตอบให้คุณครูด้วยนะครับมีหรือเปล่านะครับ <coughs> น้อยกว่าชั้นใดบ้าง เข้าใจคำถามใช่ไหมครับ น้อยกว่าป สี่ มีสิบสองป หก มีสิบหกแสดงว่าปเอ้ยป สาม มีสิบหกป สาม มีมากกว่า ใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าป สี่ มีน้อยกว่าป สาม ตอบคุณครูตอบคุณครูมาด้วยนะครับมี ชั้นใดบ้างที่จำนวนนักเรียนชั้นป สี่ น้อยกว่าจำนวนนักเรียนชายชั้นใดบ้างนะครับ ข้อที่สามครับ จำนวนนักเรียนหญิงชั้นป หนึ่ง นักเรียนหญิงชั้นป หนึ่ง สิบหก คน มากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนนักเรียนชั้นป สอง มากกว่าหรือว่าน้อยกว่าครับป หนึ่ง จำนวนนักเรียนชั้นป หนึ่ง มากกว่าหรือน้อยกว่านักเรียนชั้นป สอง ป หนึ่ง มีสิบหกคนป สอง มีสิบสองคนแสดงว่านักเรียนหญิงชั้นป หนึ่ง มีจำนวนมากกว่านักเรียนชั้นป สอง แล้วมากกว่ากี่คนครับหาให้คุณครูด้วยหาอย่างไร เราก็เอาจำนวนนักเรียน ของ หญิงชั้นป หนึ่ง ตั้งลบด้วย จำนวน เด็กผู้หญิงของชั้นป สอง นะครับ ตอบมาด้วยมากกว่ากี่คนนะครับสี่ครับ มีชั้นใดบ้างที่จำนวนนักเรียนชายเท่ากับจำนวนนักเรียนหญิงชั้นใดบ้างครับมีจำนวนนักเรียนชายเท่ากับนักเรียนหญิงมีหรือว่าไม่มี ถ้ามีจำนวนใดบ้างครับถ้าไม่มีก็ตอบไม่มีเลยนะครับ แล้วห้าครับวันนี้มีนักเรียนขาดเรียนทั้งหมดกี่คนตอบคุณครูด้วยนะครับวันนี้มีนักเรียนขาดเรียนทั้งหมดกี่คน ทั้งหมดครับขาดเรียนเราก็เอาอะไรครับไปดูช่องที่จำนวนนักเรียนที่ขาดเรียนใช่ไหมครับมีอะไรครับสอง หนึ่ง สองบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าอ้าวขาดกี่คนครับ ข้อหกครับ วันนี้มีนักเรียนมาโรงเรียนทั้งหมดกี่คน หาได้ยังไงครับเราก็เอาจำนวนที่นักเรียนหาตรงนี้ครับที่ได้มาตรงนี้ มาบวกกันทุกช่องป หนึ่ง ถึงป หก นะครับ บวกออกมานะครับเราจะรู้ได้ว่าวันนี้นักเรียน นักเรียนมาโรงเรียนทั้งหมดกี่คนนะครับ หรือ เราจำนวนนี้ นะครับ รวมทั้งหมดทั้งป หนึ่ง ถึงป หก เนี่ยกี่คนลบด้วยจำนวนที่นักเรียนขาดเรียนก็ออกมาเป็น อะไรครับนักเรียน วันนี้นักเรียนมาโรงเรียนทั้งหมดกี่คนก็ออกมานะครับ อ้าว ลงมือทำกันเลยนะครับ แล้วมีคำถามหลังกิจกรรมนี้นะครับ ก็ใช้คำถาม อของนักเรียนหาคำตอบของข้อหกได้อย่างไรนะครับวันนี้มีนักเรียนมาโรงเรียนทั้งหมดกี่คนโดยวิธีใดนะครับ ตามข้อหกที่ครูอธิบายไปนะครับ เรามาสรุปกิจกรรมวันนี้กันครับที่เราทำจากกิจกรรมวันนี้สรุปได้ว่านะครับการรวบรวมและประมวลผลข้อมูลจะทำให้เรานำข้อมูลมาใช้ประโยชน์ได้นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะครับลงในสมุดนะครับตีตารางตามรูปแบบของใบงานเขียนคำถามให้เรียบร้อยนะครับพยายามทำงานให้สะอาดด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันในชั่วโมงถัดไปอีกนะครับสำหรับวันนี้คุณครูไว้แค่นี้นะครับคุณครูขอจบเพียงแค่นี้นะครับรักษาสุขภาพด้วยครับช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะครับอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ